มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 กันดีกว่านะคะ กับต้นสังกัดของวง Ladie's Code นั่นเองค่ะ ล่าสุดมีการปล่อย MV เพื่อรำลึกถึงสมาชิกที่จากไปค่ะ Polaris Entertainment ค่ะ ต้นสังกัดของ Girl Group อย่าง Ladie's Code นะคะ ได้ปล่อย MV เพลง I'm Fine Thank You เพื่อเป็นการร่วมรำลึกถึงอึนบีและริเซค่ะสองสมาชิกที่เสียชีวิตไปจากอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะ โดยก่อนหน้านี้เพลง I'm Fine Thank You แฟนๆ ก็ได้ช่วยกันเข้าไปโหวตแล้วก็ขอเพลงในรายการเพลงต่างๆ จนติดอันดับหนึ่งของชาร์ตเพลงมากมายเลยละค่ะ
하루가 지나죠. 오늘 하루만 I cry. 영원히 행복하길 goodbye.
ทาง Polaris Entertainment ค่ะได้กล่าวถึงความพยายามของแฟนๆ ที่ช่วยกันผลักดันให้เพลง I'm Fine Thank You เนี่ยได้ขึ้นชาร์ตเพลงต่างๆนะคะ ว่าพวกเขาได้เห็นชาร์ตเพลงแล้วรู้สึกว่าเข้มแข็งขึ้น และซึ้งใจอย่างมากนะคะ เพราะแฟนๆ จากวงอื่นๆ ก็มาช่วยกันสนับสนุนและก็ส่งกำลังใจกันด้วยค่ะ ทาง Polaris Entertainment เลยทำ MV นี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อเป็นการขอบคุณ และร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของสมาชิกทั้งสอง ซึ่งใน MV นี้เป็นการรวมภาพเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ที่สมาชิกวงได้ร่วมกันทำกิจกรรมโปรโมทเพลงด้วยกัน พร้อมกับปิดท้ายที่ริเซค่ะได้กล่าวขอบคุณแฟนๆ และอึนบีที่ร้องไห้พร้อมกับพูดว่าฉันรักพวกคุณมากๆ พวกคุณก็รู้ว่าฉันรักพวกคุณใช่ไหม คลิปดังกล่าวค่ะได้รับการบันทึกไว้ในช่วงที่สิ้นสุดของการโปรโมทเพลง Kiss Kiss ของพวกเธอ ซึ่งหลังจากปล่อย MV ตัวนี้ออกมาแฟนๆ ต่างก็เข้ามาชมกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว พร้อมกับเขียนข้อความว่ารู้สึกเศร้ามากๆ และภาวนาให้นักร้องทั้งสองไปสู่สุคติค่ะ
저희가 드디어는 아니고요. 이제 마지막 오늘 막방이에요. 너무 슬퍼. 하지만 끝이 아니라는 거. 저희는 계속 만날 거니까요. 음악 방송은 마지막이지만.
เชื่อว่าทุกคนก็ยังอยู่ในบรรยากาศที่โศกเศร้านะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วย
ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามีข่าวรวบรวมมาตลอดทั้งวันเลยนะคะ หลากหลายข่าวที่น่าสนใจห้ามพลาดเด็ดขาดกับ Inside Round Up ค่ะ